ผู้ชมคะที่จังหวัดแม่ริที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็นสถานที่ที่มีทุ่งดอกไม้หลากหลายสีเลยล่ะค่ะโดยในช่วงวันหยุดนี้ก็มีนักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวที่ทุ่งดอกมะกะเร็ตสีม่วงที่อำเภอแม่ริมถือเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ค่ะเส้นทางแหล่งท่องเที่ยวที่บ้านน้ำตกแม่สาอำเภอแม่ริมเชียงใหม่ก็คึกคักสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ครับ
ในช่วงวันหยุดนะคะประชาชนและนักท่องเที่ยวก็แห่พาครอบครัวไปพักผ่อนเที่ยวชมความสวยงามที่ทุ่งดอกมากาเร็ตสีม่วงนับแสนดอกค่ะที่กำลังเบ่งบานสะพรั่งที่บริเวณไร่กลิ่นเกสรในพื้นที่กว่าสองไร่บ้านน้ำตกแม่สาตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กันอย่างคึกคักโดยพากันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหรือบางคนก็เช่าร่มนะคะหรือว่าจ้องค่ะในภาษาเหนือโดยการถ่ายภาพกลางทุ่งดอกมากาเร็ตสีม่วงที่กำลังบานสะพรั่งซึ่งก็ทางไร่ก็มีการจัดมุมให้ถ่ายภาพหลายจุดทำเป็นสะพานไม้ไผ่เป็นทางเดินให้ถ่ายภาพรอบๆบริเวณแปลงปลูกดอกจนกลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ในช่วงปลายฝนนี้นะคะสำหรับทุ่งดอกมาการเร็ตนี้ก็เปิดมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วล่ะค่ะแต่ละวันก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวมาชมความสวยงามวันละหลายร้อยคนมีการเก็บค่าเข้าชมคนละสี่สิบบาทค่ะซึ่งก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีจนตอนนี้ไม่มีที่จอดรถแล้วนะคะชุมชนก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากเงียบเหงาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
สำหรับเส้นทางไปยังไร่กลิ่นเกสรเส้นทางแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอแม่ริมนะครับไปทางดอยม่อนแจ่มแต่ใกล้กว่าไม่ต้องขึ้นภูเขาก่อนถึงทางเข้าน้ำตกแม่สาประมาณหนึ่งกิโลเมตรติดถนนอยู่ทางขวา มองเห็นชัดเจนนะครับก็หาไม่ยากนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวจุดเช็คอินแห่งใหม่นะครับไร่กลิ่นเกสรแห่งนี้นะครับสวยงามตระการตาทีเดียวอย่างที่เห็นในภาพครับคุณผู้ชมดอกมะกะเร็ตสีม่วงนะครับก็